ตายบ่เรื่องนี่มื้อนี้
สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อมื้อนี้กะกินตำบักฮุงคือเก่าล่ะจ้ามาสั่งตำบักฮุงอยู่ร้านตำนัวคือเก่า
ตำหุ่งแก้ไข
ลูกค้ารอกินแล้ว
ลูกค้าสองคนสามคนนี่ล่ะ รอกินอยู่เนี่ย เผ็ดตายบ่เอาเรื่องว่าซ่านพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้ขายคือเก่าจ้าบ่สำบายบ่ทันได้เซาอยู่ ตำถาดคือเก่าล่ะพี่น้อง
บ้องสีบักพริก
ไปไสกันนี้บ่พ้นร้านตำนัวนี่แหละจ้ะพี่น้องเขา
สังเกตเบิ่งแล้วจ้ะบักพริกกับชูรสนี่ซ้ำกัน
อือหือ
บ่ต้องใส่ถุงมือดอกเนาะเฮ็ดแต่ของกิน ล้างมือสะอาดอยู่แต่ว่ามีดนี่ก็จังมีดคนย่านเมียนี่ล่ะ เฮ็ดคุยลุยคุยลุยอยู่
เรียกว่าเขาอยู่พี่เขาอยู่พี่
ฮะ
แกปาดมือของแท้น้ำเด้อ
โอเคอยู่นี่กำลังเร่งอยู่นี่
เออ จะมาโอ้ยนี่กูไปใส่ว่าอะไรเนี่ย
กำลังเร่งอยู่
กินไปกินมาพอนิ้วคนสละตายล่ะ
ยังค่าแขวตำบักหุ่งมันคือไม่แน่ค่าแขว เล็บมือสี่กี่ทีว่ะ
น้ำที่นอนได้ยังไงยังไม่แต่งตัวเลย
เออ เนี่ยแต่
มื้อนี้วันศุกร์คนคือบ่ค่อยย่างหลายว่ะเนาะเป็นจังได๋ เออว่าเช้าตัวเนี่ยอามเอ้ยเจ้าพ่อแม่
แสดงว่าท่านนอนแสดงว่านอนท่านตาย
ไปกินเนื้อย่างแล้ววะ
เออสองคนหน่อยจังได๋
เตรียมจาน เตรียมจานแล้วเด้อพี่น้อง ตำถาดคือเก่ามื้อนี้มีบักหอยแมงภู่นำเด้พี่น้องแล้วก็มีบักทั่วบักทั่วปลูกเองนี่แซ่บแซ่บหวานๆซะ แล้วก็พริกหวานคือเก่ามีหอยแครงนำจ้ามื้อนี้ นี่จ้า กินได้ทุกมื้อนะจ้า
ห้ามทะเลาะกันเดี๋ยวยายตำส้มตำก่อน นี่เดี๋ยวขาดบ่ได้นี่เด้นี่ ขาดบ่ได้ใส่แนวตวงนี่โอ้ยซิมอยู่หั่นน่ะมันกระเด็น
คือว่าสิตำข้าวปุ้น
ฮะ
คือว่าสิตำข้าวปุ้น
ขนมเส้นเด้เอามาใส่น้ำนี่มาก็ใส่หมูหุ้งไหลเหรอ เอาอย่ามันอืดก่อน เห็นจอยว่ามันอืดก่อนให้ไปสร้างสกัดเอา ไปสร้างสกัดเอา
โอเค
ถ้ามีหอยแล้วดิหอยแมงภู่กับหอยแครงมันมีหลายอย่างอยู่เข้าไปซัวสกัดเอานี่ตำปูปลาร้าธรรมดา
โอเคโอเค
อันนี้ปลาร้าเขาคือสิหายบาทนี่
เดี๋ยวเซ็ตชูมาเซ็ตกัน แม
เผ็ดเป่รี้ยวหวาน
มึงบอก บักพริก เป็นตาย่านเนาะ
แต่ว่าขายดีพอดีพี่น้องแต่ว่าสากไข่จ้อยไว้เห็นว่า สากไข่น้อยลงน้อยลงข่อยตำดูหลาย
ซะมันขายดีบ่ดีว่าติสากจนจ้อยเบิด
สากข่อยจนว่าจ้อยเบิด เสียงานหลายจ้อยลงจ้อยลงสากข่อยก็ได้ ฮ่าฮ่าขนาดเล็กหน่อยก็ได้
ใส่แล้วบ่ชูรส
ใส่แล้ว ไปอะไปอย่าบอกย่างใส่สองสันหนึ่ง ใส่สองสันหนึ่ง
โอ้ยแม่
อุ้ยอย่ามาไกลเด้อบาดนี้แม่คอย เผ็ดเด้อนี่เผ็ดเด้อยายของบไดิซีมเด้อนี่เด้อ ว่าสิซัวเสียขนมเส้นยำมันอืดไว้โพด
นี่ละ จังร้อยเอา
มีที่ว่างระหว่างเธออยู่
มีที่ว่าง
แคบหมูเห่าเดี๋ยวจอยแคบหมูเนี่ย แคบหมูกับส้มตำเด้ว่างเลย ถ้าเขารัวใส่หลายๆอย่างมันสิอืดไว้เนาะ มันอืดเดี๋ยวมันบ่คายเครื่องดอกว่ามันสิอืดก่อน
เสร็จแล้วจ้าพี่น้องเบิ่งหน้าตา เสร็จแล้วจ้าตำถาดมื้อนี้เด้อจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องขอตัวไปกินก่อนเด้อพี่น้องมันเป็นตาแซ่บหลายกินก่อนเด้อจ้า